ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เปิดสามช็อตเด็ดล่าสุดเขมรบุกซำแตเจอทหารไทยท้าลั่นอยากได้ก็เปิดมาอีกจุดห้าวปะทะนักรบดำสุดท้ายหงอยขอคุยอย่างสงบจากที่มีการรายงานการเผชิญหน้าระหว่างทหารไทยกับกัมพูชาในหลายพื้นที่ในขณะนี้ท่ามกลางการจับตาค่ะการเปิดฉากปะทะรอบที่สามโดยมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นโดยเฉพาะค่ะในพื้นที่ซำแตที่ก็มีภาพและก็ข้อมูลเผยแพร่ออกมาในขณะนี้สำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะได้รับการรายงานอย่างต่อเนื่องค่ะจาก Facebook ซึ่งมีการเฝ้าติดตามเหตุการณ์โดยนำเสนอตามช่วงเวลาไว้อย่างน่าสนใจโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมใน Facebook ของจ่าสมพงษ์อุเกียค่ะก็ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความระบุว่า ทีมงานสำแตทหารกลุ่มนี้ยังไม่มีที่มั่นถาวรนะครับเนื่องจากฐานเก่าโดนทหารไทยตีแตกพังยับไปหมดแล้วตอนนี้พวกเขาก็รวมกลุ่มกัน ห้าถึงหก คนช่วยกันหาที่ตั้งฐานใหม่ช่วงนี้ก็กำลังทำแต่ยังไม่สมบูรณ์บางครั้งพวกเขาก็กินนอนตามซอกหินบ้างโคนต้นไม้บ้างน้ำก็มีการอาบในร่องน้ำแถวๆนั้นส่วนทหารไทยตอนนี้มั่นคงถาวรมากไม่ต้องห่วงครับจุดนี้เราก็สงสัยว่าทหารเขมรกลุ่มนี้พากันมาทำอะไรตรงจุดนี้ทุกวันวันละสามเวลาวันนี้ได้คำตอบแล้วว่าพากันมาเฝ้าทหารไทยที่ช่องซำแตวันนี้ทหารช่างเลยมีการใช้แบ็คโฮขุดร่องขวางถนนไปเลยทีมงานซำแตพากันมาเกาะติดยืนเรียงแถวถ่ายรูปตรงนี้ทุกวันล่าสุดเมื่อวานทหารช่างไทยนำรถแมคโครมาขุดถนนเป็นคลองกั้นไว้แล้วล่าสุดวันนี้ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในเพจคณะขอบตาดำพลังเงียบแห่งรัตติกาลได้มีการโพสต์ข้อความถึงจุดพิกัดดังกล่าวว่าจุดที่เริ่มมีการยั่วยุช่องซำแตทหารบ้านเขมรจะเข้ามาถ่ายรูปชิดแนวรั้วลวดหนามอยู่ทุกวันหลายอาทิตย์ทหารไทยเลยเอารถแบ็คโฮไปขุดร่องดินในแนวลึกเข้าไปก่อนที่จะมาถึงรั้วลวดหนามที่เราวางไว้ดังในภาพการปะทะคารมก็เริ่มเมื่อเขมรเข้ามาถึงแนวรั้วลวดหนามไม่ได้อดถ่ายงานส่งนายเบิกเงินจะมารับประทานก็ไม่ได้ทำให้พวกมันเครียดบักอย่างคักโดยในขณะที่เพจสองคอมเมนต์ค่ะก็ได้มีการออกมานำเสนอเรื่องราวของพื้นที่ซำแตไว้อย่างต่อเนื่องด้วยว่าโดยได้มีการโพสต์คลิปค่ะพร้อมกับข้อความว่ารู้สึกว่าน้องเหม็นยังไม่เข็ดคลิปจากฝั่งไทยอยากได้คืนก็เปิดมา คลิปจากฝั่งทหารเขมร ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทหารเขมรมีการลงคลิปไปเจรจาถามทหารไทยที่กำลังขุดตรงพื้นที่ซำแตคำตอบที่ได้โดนทหารไทยปั่นไปไม่เป็นเลย
โบ ทะลุทะลุไป
ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทหารเขมรลงคลิประบุว่าเราเป็นประเทศเพื่อนบ้าน เราจำเป็นต้องต่อรองโดยไม่มีอาวุธเจรจาอย่างสงบ
យើងកុំបាច់ឈ្លានពានអីអារឿងប៉ុណ្ណេះយើងយើងធ្លាប់រស់នៅជុំគ្នាហើយចង់និយាយថាយើងកុំបាច់រឿង
គ្នាមិនបាច់មកដល់នេះទេ
ឈ្លានពានគ្នាទេនៅតែនេះឯងហើយតែកន្លែងយើងធ្លាប់ជួបគ្នាបាយសាមគ្គីមួយគ្នា។
ថយថយនេះណាកុំឲ្យចូលច្រើនយ៉ាត់មានបញ្ហាវាថយទៅយ៉ាវាអត់មានទឹកថយវានៅតែនេះ។
ทุกคนพร้อมรับมือสงครามใหญ่ที่ใกล้ขยายเป็นสงครามโลกบ้างหรือยัง ทั้งที่ยูเครน ทวีปยุโรป ตะวันออกกลาง อเมริกาใต้ แปซิฟิก มหาอำนาจแข่งกันทดลองนิวเคลียร์อย่างหนัก เกจิดังอย่างหลวงปู่ชอบฐานสะโม เคยเตือนมาแล้ว ยิ่งใกล้บ้านเรา ไทย กัมพูชา คือจุดเปราะบางของโลกไม่แพ้ที่อื่น
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท แถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม
สู้ได้ ปลอดภัย รู้ทัน ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องวิตก